ข่าวดี 16 ล้านคนเฮรอได้เลย เงินดิจิทัล 10,000 เฟส 3 แจกแน่กลางปีนี้ระบบพร้อมแล้ว ด้านคลังชี้แจงใครลงทะเบียนไม่สำเร็จตัดสิทธิ์แน่นอนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับวันนี้ก็มีข่าวสารเงินเยียวยามาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับความคืบหน้าโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 นะครับก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับซึ่งการแจกเงินเฟส 1 และเฟส 2 ที่ผ่านมาผู้สูงอายุบัตรคนจนและคนพิการก็ได้รับเงินสดไปกันคนละ 10,000 บาทกันอย่างทั่วหน้านะครับแต่ว่าสำหรับเงินดิจิทัลเฟส 3 นี้นะครับจะไม่ได้รับเป็นเงินสดนะครับจะได้รับเป็นเงินดิจิทัลแทนใช้แลกซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคตามที่รัฐบาลกำหนดเท่านั้นแล้วก็จะจำกัดนะครับการใช้งานตามเขตอำเภอเท่านั้นซึ่งการจำกัดการใช้งานนี้นะครับก็ต้องรอดูว่ารัฐบาลจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรหรือไม่นะครับซึ่งนะครับในช่วง 2 วันที่ผ่านมานะครับวันที่ 27 มกราคม 2558 นะครับรัฐบาลก็ได้โอนเงิน 10,000 บาทให้กับผู้สูงอายุนะครับเป็นเงินดิจิทัลเฟส 2 นะครับได้เงินสดคนละ 10,000 บาทกันอย่างทั่วหน้าทุกคนซึ่งก็ บางท่านก็ได้รับนะครับบางท่านก็ไม่ได้รับบางท่านก็ถูกตัดสิทธิ์ไปนะครับก็มีหลายท่านเลยทีเดียวที่เงินไม่เข้านะครับก็วันนี้จะมาชี้แจงนะครับว่าทำไมผู้สูงอายุหลายท่านยังไม่ได้รับเงินและในส่วนของคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับในกลุ่มของคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั้นรัฐบาลก็ได้ออกมาแจ้งแล้วนะครับว่ากลุ่มนี้ก็ใกล้จะเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับก็คาดว่าอีกประมาณ2เดือนก็จะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับแต่ว่ากลุ่มนี้ก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะได้รับเป็นเงินสดหรือเงินดิจิทัลนะครับแต่ทางคลังออกมาแย้มนะครับว่ากลุ่มนี้มีน้อยนะครับมีไม่ถึง1ล้านคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเป็นเงินสดเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดทั้งหมดของเรื่องนี้กันได้เลยนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับแล้วก็รับชมแล้วนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ16 ล้านคนก็เตรียมเฮนะครับคลังยืนยันเงินดิจิทัลเฟส 3 แจกแน่กลางปีนี้นะครับระบบก็เตรียมเปิดทดลองกุมภามีนาคมด้านกลุ่มไม่มีมือถือไม่มีสมาร์ทโฟนก็เตรียมเปิดลงทะเบียนเช่นกันก็ลุ้นกลุ่มนี้รับเป็นเงินสด 10,000 บาทนะครับ ก็เป็นข่าวสารจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจนะครับวันที่ 29 มกราคม 258 นี่เองนะครับ นับถอยหลัง 16 ล้านคนรับเงินดิจิทัล 10,000 เฟส 3 เช็ครายละเอียดที่นี่นะครับ นับถอยหลังจากเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 ประชาชนทั่วไป 16 ล้านคนอายุ 16 ถึง 60 ปีที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไว้เตรียมตัวกระทรวงการคลังคาดดำเนินการได้ในช่วงไตรมาสที่ 2 นี้หรือราวเดือนมีนาคมถึงเมษายน 258 ส่วนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนรอประกาศขั้นตอนเช็ครายละเอียดทั้งหมดได้ที่นี่นะครับ นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็เปิดเผยนะครับหลังจากกระทรวงการคลังโอนเงิน 10,000 บาทในการกระตุ้นเศรษฐกิจเฟส 2 ให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปจำนวนกว่า 3 ล้านรายไปเมื่อวันที่ 27 มกราคม 2568 แล้วนั้นนะครับ ซึ่งข้อมูลล่าสุดนะครับในวันที่ 27 มกราคมก็มีปัญหา มีทั้งโอนสำเร็จและไม่สำเร็จอยู่หลายอย่างนะครับสำหรับรายการแรกนะครับก็คือผลการโอนสำเร็จนะครับสั่งจ่าย 3 ล้านกว่าคนรับเงินแล้วนะครับ2 ล้าน 8 แสนกว่าคนยังไม่ได้รับเงินนะครับอันนี้เป็นจำนวนเยอะเลยทีเดียวกว่า 200,520 รายเลยทีเดียวนะครับตัวเลขนี้ก็มากเลยทีเดียวนะครับ 200,000 กว่าคนนี่เป็นเงินก็หลายบาทอยู่ทีเดียวนะครับ ส่วนสาเหตุที่เงินไม่เข้านะครับก็มีอยู่2สาเหตุนั่นเองนะครับ สำหรับสาเหตุแรกนะครับ 97.10% ก็คือไม่ผูกพร้อมเพย์นะครับผู้สูงอายุบางคนไม่ทราบนะครับว่ารัฐบาลนะครับต้องให้ผูกพร้อมเพย์กับบัญชีธนาคารด้วยบางคนก็มีแต่บัญชีธนาคารแต่ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนนั่นเองนะครับ ส่วนสาเหตุที่2นะครับ 2.90% ก็คือสถานะบัญชีมีปัญหานะครับอย่างเช่นบัญชีถูกปิดไปแล้วนะครับบัญชีติดเงื่อนไขต่างๆเป็นต้น สำหรับบัญชีถูกปิดนี้นะครับก็หมายความว่าบางคนนะครับบางท่านผู้สูงอายุเปิดบัญชีไว้นานนะครับเป็นปีแต่ว่าก็ไม่ทราบว่าบัญชีถูกปิดนะครับซึ่งถ้าหากเราไม่มีความเคลื่อนไหวในบัญชีไม่มีเงินโอนเข้าโอนออกธนาคารก็จะปิดบัญชีของเราไปอย่างอัตโนมัตินั่นเองก็ทำให้บัญชีถูกปิดแล้วก็โอนเงินไม่เข้านั่นเองนะครับส่วนวิธีแก้ไขปัญหานะครับเพื่อรอรับเงินโอนซ้ำ3ครั้งนะครับ สำหรับการโอนเงินซ้ำอีก3ครั้งนะครับจะเป็นทุกวันที่28ของเดือนนะครับก็คือวันที่28กุมภาพันธ์28มีนาคมแล้วก็28เมษายน258ให้รีบดำเนินการติดต่อธนาคารนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ต้องไปผูกบัญชีพร้อมเพย์บัญชีเงินฝากด้วยเลขบัตรประชาชนเท่านั้นใครผูกกับหมายเลขโทรศัพท์อันนี้ไม่ได้นะครับเงินไม่เข้าจำไว้ด้วยนะครับจะต้องผูกบัญชีธนาคารกับหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้นแล้วก็ให้รีบติดต่อธนาคารที่มีบัญชีอยู่และแก้ไขสถานะบัญชีให้พร้อมที่จะรับเงินนั่นเองนะครับและอีกกลุ่มนะครับในส่วนของคนที่ยังไม่ได้รับเงินในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับอันนี้คลังชี้แจงอย่างชัดเจนนะครับโดยนายจุลพันธ์กล่าวนะครับว่ากระทรวงการคลังกำลังหาช่องทางตรวจสอบให้ชัดเจนเพื่อไม่ให้ซ้ำซ้อนกับกลุ่มอื่นที่รับเงินไปแล้วอาจจะมีไม่ถึงล้านคนในกลุ่มนี้นะครับโดยคาดว่าจะเปิดลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนได้ภายใน2เดือนหลังจากนี้นะครับก็สำหรับการเปิดลงทะเบียนก็น่าจะเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมใน2เดือนนี้เองนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก่อนสงกรานต์นี้นะครับคาดว่ากลุ่มนี้ก็น่าจะได้ลงทะเบียนกันนะครับแต่จะได้เป็นเงินสดหรือไม่อันนี้ก็ต้องลุ้นกันอีกยาวนะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายนะครับการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3นะครับก็คาดว่าจะเหลืออีกประมาณ 16 ล้านคนนะครับเป็นกลุ่มอายุ 16-60 ปีที่ไม่ติดเงื่อนไขทรัพย์สินและรายได้ตามเกณฑ์นะครับซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างจัดทำระบบการจ่ายเงินระบบดิจิทัลส่วนการเชื่อมต่อระบบการชำระเงินนั้นนะครับได้หารือกับสถาบันการเงินทุกแห่งเกี่ยวกับการเชื่อมต่อระบบ Open Loop โดยธนาคารทุกแห่งนะครับก็แสดงความพร้อมในการเข้าร่วมระบบแล้วนะครับเหลือเพียงขั้นตอนในรายละเอียดปลีกย่อยและต้องมีระยะเวลาในการทดสอบระบบช่วงหนึ่งนะครับ คลังก็กล่าวนะครับว่ายืนยันว่าไม่น่าจะมีการเลื่อนแล้วนะครับคาดว่าจะดำเนินการได้ราวไตรมาส 2 หรือราวเดือนมีนาคมเมษายน 258 ตามที่ระบุไว้ช่วงก่อนหน้านี้อันนี้นายจุลพันธ์กล่าวนะครับและคลังยังได้ออกมาประกาศอีกนะครับว่าไม่ว่าใครที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟส 2 หรือเฟส 3 จะไม่สามารถไปลงทะเบียนซ้ำได้และจะถูกตัดสิทธิ์อย่างแน่นอนนะครับ ทางด้านนายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยคลังนะครับกล่าวเพิ่มเติมถึงการลงทะเบียนรับสิทธิ์เงิน 10,000 บาทเฟส 2 ของกลุ่มที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปว่าในกรณีที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จหรือไม่ได้กดยืนยันรับสิทธิ์จะถือว่าเป็นผู้ที่ลงทะเบียนไม่ครบตามขั้นตอนจึงไม่ได้รับสิทธิ์รวมถึงจะไม่สามารถไปลงทะเบียนในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้เพราะถือว่าไม่ได้ลงทะเบียนครบตามกระบวนการและตามเงื่อนไขก็จะถือว่าเสียสิทธิ์เช่นเดียวกับกลุ่มคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนในแอปทางรัฐตั้งแต่ต้นนะครับสำหรับตรงนี้นะครับก็หมายความว่าใครที่ลงทะเบียนแล้วนะครับไม่ได้กดยืนยันรับสิทธิ์หรือลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับก็จะถูกตัดสิทธิ์ไปโดยปริยายนะครับนายเผ่าภูมิยังกล่าวถึงกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนอีกว่านะครับให้รอประกาศนะครับส่วนการตรวจสอบแยกกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนกับไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับหลังจากนี้ก็จะมีประกาศขั้นตอนว่าจะดำเนินการอย่างไรซึ่งจะใช้เวลาอีกไม่เกิน1เดือนรวมถึงรายละเอียดต่างๆพร้อมยืนยันว่ากลุ่มผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนจะได้รับเงิน 10,000 บาทอย่างแน่นอนอันนี้แต่ยังไม่รู้นะครับว่าจะได้เป็นเงินดิจิทัลหรือเงินสดอันนี้ก็ต้องลุ้นต่อไปนะครับ ส่วนสำหรับเฟส 3นะครับหากเป็นผู้ที่โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐแต่ลงทะเบียนไม่สำเร็จหรือไม่ครบตามขั้นตอนก็ถือว่าเป็นผู้ไม่ได้ลงทะเบียนนะครับซึ่งเฟส 3 จะยึดตามหลักเกณฑ์เดิมก็คือต้องเป็นผู้ลงทะเบียนสำเร็จและมีเงื่อนไขเรื่องรายได้ต่างๆที่กำหนดไว้ตามเดิมโดยยึดจากการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเป็นหลักนะครับคลังออกมาประกาศข่าวดีแล้วนะครับว่าเงินดิจิทัลเฟส 3นะครับเงิน 10,000 บาทนะครับกลางปี 68 นี้ได้อย่างแน่นอนแต่สำหรับใครที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปในเฟส 2 และคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐในเฟส 3 ถ้าหากว่าใครนะครับลงทะเบียนไม่สำเร็จไม่ได้กดยืนยันรับสิทธิ์ก็จะถือว่าบุคคลนั้นนะครับไม่ได้ลงทะเบียนจะถูกตัดสิทธิ์ไปโดยปริยายและจะไม่สามารถไปลงซ้ำนะครับในการลงทะเบียน ในกลุ่มของผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนได้นะครับส่วนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอีก1ล้านคนก็ลุ้นนะครับมีโอกาสได้รับเป็นเงินสด 10,000 บาทเช่นกันแต่ว่าก็ต้องติดตามเรื่องนี้กันต่อไปนะครับสุดท้ายนี้คิดเห็นกันอย่างไรมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องของเราสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ